อย่าลืมกดไลค์กันคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
ครูไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเวลานักเรียนเห็นขยะแล้วทำไมไม่เก็บกัน
แล้วครูเห็นทำไมครูไม่เก็บล่ะครับเพื่อนทุกคนในห้อง
ภาพนี้ก็ฮาเหมือนกันนะเนี่ย
ไปโรงเรียนแล้วเหนื่อยมากเหนื่อยเพราะเรียนและทำการบ้านไม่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 เหนื่อยเพราะเดินขึ้นบันได
ใช่ใช่นี่แหละเหนื่อยสุดๆไปเลยอะตอนอยู่ม หก นะโรงเรียนผมอยู่ชั้นสี่นู่นน่ะตำนานเรื่อง กูเป็นครูกูก็อ่านไม่ออกอะผมไม่ผิดนะครูกูให้เวลาแค่ห้านาทีอะ
นี่คือกรีนแลนด์และนี่คือไอซ์แลนด์ทำไมไอซ์แลนด์เป็นสีเขียวและกรีนแลนด์มันเป็นสีขาววะมันควรจะสลับชื่อกันหรือเปล่าวะโอ๊ยกูไม่เข้าใจฮะกูงงผมในตอนเด็กกอไก่ถึงฮอนฮูกท่องง่ายมากๆผมในตอนนี้
ไอเชี่ยหลังตัวงองูตัวอะไรวะ
เฮ้ยเพื่อนมึงก็ทำอาหารอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อแน่นอนเพื่อนอูมามิแน่นอน
ผู้หญิงที่ลองใช้แชมพูมาแล้วสิบสองยี่ห้อ
โอ้ยหัวยังยุ่งอยู่เลย
ผู้ชายที่ใช้ครีมอาบน้ำสระล้างหน้า three in one อื้อหือสวยเงางามแมวที่ไม่ใช้อะไรเลยนอกจากน้ำลายตัวเอง
<laughs> ยังไงมึงก็ไม่สวยเท่าขนกูหรอก
ถ้าเราเอาน้ำลายแมวไปทำยาสระผมเลยครับ
แมวขาวตัวนี้พันธุ์อะไรมันคือพันธุ์เปอร์เซียเปล่ามันคือพันเปอร์เซ็นต์พาม
คุณได้ยืนหน้าเสาธงโอ้ไม่นะเมื่อไหร่จะปล่อยเนี่ยพออบทไปชั่วโมงโอ้ยแล้วไม่ให้คุณนั่งด้วย
เนี่ย amongus มึงจะอยู่ทุกแบรนด์เลยใช่ไหมเนี่ย
ทรงผมไม่มีผลต่อการเรียนแต่มีผลต่อการจีบผู้หญิง
ใช่แน่นอนต้องหล่อไว้ก่อนผู้หญิงถึงจะชอบ <laughs> เด็กอ้วนมันดูไม่ดี
งั้นเป็นเด็กดีไหมฮะกูไม่อยากเป็นเด็กดีเลย
เฮ้ยเพื่อนมึงต้มมาม่ารสอะไรเพื่อนน่าอร่อยจังรสไมโลไงเพื่อนกินทีขี้มีแคลเซียมสูงกันเลยทีเดียว
ของขึ้นราคากับโควิดมาพระเจ้าเลือกอะไร
พระเจ้าเลือกโควิดครับผมและหลังจากนั้นของก็ขึ้นเป็นระนาวเลยครับเลือกหนึ่งแต่ได้ถึงสองโทษทีที่อาจารย์ต้องใช้ไม้ถูพื้นเพราะว่าแปรงลบกระดานมันหายไปไหนก็ไม่รู้
แฟนคลับ donate ห้าบาท
อ่านชื่อเราหน่อย
สตรีมเมอร์
โอ้โหชื่อมึงยาวเป็นหางว่าวแล้วกูจะอ่านยังไงเนี่ยเขียนยากก็ยากเว้ยเฮ้ยนี่หลับแล้วเหรออ่าฮะจำเรื่องผีที่นายฟังตอนกลางวันได้ป่ะ
กูนอนไม่หลับเลยไอ้สมองเวรนี่มันจะคิดขึ้นมาทำไมเนี่ย
มีใครสั่งออเดอร์ไหมครับเดี๋ยวผมปล่อยน้อนงูไปส่งนะครับเพิ่งสมัครงานมาใหม่ลูกค้าที่ไปส่งล่าสุดหายตัวไปไหนก็ไม่รู้ครับ
คุณผู้ชมมีการบ้านแต่คุณผู้ชมสนใจ Easy Boy มากกว่า
ดูคลิป Easy Boy พร้อมทำการบ้านไปด้วยได้สองต่อเลยนะทุกคนผมว่านั่งหัวเราะกับคลิปผมจะไม่ได้ทำการบ้านมากกว่า
เมื่อคุณกินกล้วยไม่หมดแล้วโยนทิ้งถังขยะ
ได้เวลาออกไปจัดการไอ้พวกที่กินกล้วยแบบไม่คุ้มค่าแล้วสินะ
ทุกคนครับเวลาที่กินอะไรนะครับเราก็ควรกินให้หมดนะถ้าเรากินได้เพราะว่าที่อื่นอาจจะไม่มีอะไรกินแบบนี้นะครับเราควรกินอาหารให้คุ้มค่าและมีประโยชน์ด้วยนะครับ
มีสาระ
No, damn it!
How lucky are you คุณเป็นคนที่โชคดีแค่ไหนนี่คือผมซื้อลอตเตอรี่แต่ลอตเตอรี่มันออกรางวัลใกล้เคียงทุกตัวพระเจ้าเกลียดฉันเป็นพิเศษ
เมื่อเรียนออนไลน์ครูส่งคลิปที่เขาสอนหน้า ยี่สิบห้า ยี่สิบหก คุณครูบอก
ให้นักเรียนทำหน้าที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบนั่นนักเรียนเพื่ออะไรครูเพื่ออะไรเขาสอนหน้า ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ไปทำหน้า ยี่สิบ เก้า สามสิบเพื่ออะไร
เล่นเกมก็แพ้สอบคณิตก็ได้หนึ่งทับสิบเชียร์บอลก็แพ้เงินก็ไม่มีผมไม่เคยมีความสุขสักครั้งในชีวิตเลยครับเทียนหอมแบบใหม่
อือหือเป็นเทียนหอมที่ผมอยากจะส่งให้กับคนที่ผมไม่ชอบขี้หน้ามันที่สุดละฉันให้ฟรีเลยเพื่อนไม่เสียตังค์
เมื่อพูดถึงการไปโรงเรียนไปเรียนเหรอไม่ไม่ไม่ไปนั่งขำกับเพื่อนใช่ใช่ใช่นี่แหละนั่งขำทั้งคาบเลย <laughs> เมื่อในยุคอนาคตสบู่เหลวหมดวิธีแก้ปัญหา
นี่ไงใช้สบู่ก้อนเดี๋ยวมันก็เหลวไซเบอร์บัคสองศูนย์แปดแปด
เมื่อแม่ติดสติกเกอร์เพื่อไม่ให้ลูกมาเดินเล่นตอนกลางคืน
อือหือถ้ามึงจะติดสติกเกอร์ขนาดนี้นะเป็นกูกูก็ไม่ออกมาถึงแม้ว่ากูจะอายุยี่สิบก็ตามหลอนชิบหายเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะครับ
แปดปีผ่านไป
มาแล้วครับผมนี่มึงอาบน้ำหนึ่งแปดปีเลยเหรอเพื่อน
เมื่อคุณจะเทปูนเลยยืมของเล่นลูกมาใช้ก่อน
พ่อขอยืมสไลเดอร์ลูกมาใช้ก่อนนะลูกนะเดี๋ยวพ่อหาซื้อใหม่ให้พืชปะทะซอมบี้ in real life เออเหมือนว่ะเหมือนไอตัวที่มันยิงเป็นลูกเขียวๆออกมาน่ะ
เมื่อพูดถึงตอนฟังเพลงฟังเพลงอย่างนั้นเหรอโอ้ยไม่ไม่ไม่ดูเนื้อเรื่องของเพลง
ใช่ใช่ใช่ยิ่ง เอ็ม วี สวยๆนะนั่งดูแต่เนื้อเรื่องเพลงไม่ได้ฟังกันแล้วกูจะใช้กรรไกรนี่ตัดความรู้สึกทุกอย่างเกี่ยวกับเขาให้ขาดไปเลยกูจะได้ลืมเขาสักที
เอาเลยเพื่อนเอาเลยมันต้องได้แบบนี้สิวะ
กรรไกรที่ผมว่ามึงจะเอาไปตัดอะไรมึงจะเอาไปตัดได้หรือไงวะโอ้มึงกูเป็นหมาอีกแล้ว อืมพวงกุญแจเกือบตกลงไปแล้วดีได้ที่ได้ตุ๊กตุนช่วยไว้ไม่งั้นไม่ได้กลับบ้านแน่นอน
ผู้หญิงถือลูกโป่ง
มันคือสองหกไม่มันคือสองศูนย์ศูนย์หก
ไม่มันคือสองศูนย์หนึ่งศูนย์หกไงล่ะ
อันแรกอันสองยังพอได้แต่อันสามนี่มึงอะไรเนี่ยหนึ่งมาจากไหนวะ
เมื่อคุณเดินในทุ่งนาแล้วคุณเกิดลื่นรองเท้าของคุณ
ได้เวลาโยกย้ายไปที่ต้นขาแล้วเหรอเพื่อน
เมื่อปลาทูคุณหายสิ่งที่คุณสงสัยเป็นอันดับแรก
มึงใช่ไหมที่ขโมยปลาทูไปกินฮะกูเปล่านะ
วันศุกร์อือวันจันทร์
เอาเฮ้ยทำไมมันเร็วจังวะแค่กระพริบตามันก็ผ่านไปแล้วสองวันอย่างนั้นเหรอเสาร์อาทิตย์กูหายไปไหนวะเนี่ย
ครูถาม
ทำไมเขียนช้าจัง
ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ความเร็วแต่มันอยู่ที่สมองผมต่างหากผมคิดไม่ออกครับครูเมื่อครูจะสอนเรื่องการสืบพันธุ์ผมกับเพื่อนที่ส่งสายตาให้กัน
อ่าฮะมึงคิดเหมือนกูไม่บีหนึ่งกูคิดเหมือนมึงละบีสองมีบ้านมีรถมีธุรกิจแค่นี้กูกลายเป็นวัยรุ่นนักธุรกิจแล้วสินะ
เมื่อเรียนวิชาพละแล้วครูบอกให้เอามือแตะรองเท้าที่ยืดให้ถึง
เออนี่ครับครูถึงแล้วครับยืดยากยืดเย็นกูเอารองเท้าไว้ใกล้ๆกูเลย
ว้าวอกไก่น่าเอาไปทำอาหารจังเลยอ่ะ
เอาเฮ้ยเค้กเหรอเนี่ย
ถ้าวันหนึ่งเธอไม่ได้คบกับเราเธอแต่งงานกับคนอื่นเราสัญญาว่าจะเอาถุงไปตักข้าวในงานแต่งเธอกลับมากินที่บ้านแน่นอน
ถ้าทำแกงเขียวหวานผมจะตักเอาแค่เนื้อเหลือไว้แต่มะเขือครับแรงแค้นที่มาพร้อมกับการขโมยอาหารเป็นอย่างนี้นี่เอง
พี่บูมเหรอโอ้ยไม่ไม่พี่บวมใช่
หายตัว
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ถึง สองพัน ไลค์และดักคลิปนี้ไปถึง หนึ่งแสนวิวกันเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับขอบคุณแฟนอาร์ตท้ายคลิปด้วยนะครับ